สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Dreamteam นะครับพบกับป๋องอีกแล้วเฮียป๋องครับ
เฮียอู๋ครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ร้านร้อยร้อยมหาเศรษฐ์
ร้านแนวไหนครับผม
อาหารแนวอาหารอาหารอีสาน
นี่มิชลินสองพันสิบเก้าด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเรา ไปดูในร้านดีกว่าบรรยากาศร้านเป็นไง เดี๋ยวเราได้คุยกับเจ้าของร้านด้วย
ได้ฮะ ไป ไป โอเค เข้ามา
มาวันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านมหาเศรษฐ์นะครับผม 100มหาเศรษฐ์ก็คอนเซ็ปต์ของร้านมันเป็นแบบว่าอาหารอีสานค่อนข้างจะทันสมัยนิดนึงนะครับ อาหารเนี่ยจาก Farm to Table เลยก็คือไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลย ทุกๆอย่างในเมนูมี story มีที่มาทั้งหมดว่าเนื้อมาจากไหนรายละเอียดมาจากที่ไหนอะไรยังไง ทุกอย่างมี story หมดเนี่ยครับไส้หมูไส้หมูทอดกระเทียมดู texture น่ากินมากเอาขอเฮียชิมหน่อย อือหือเฮ้ยเหียงกรอบอ่ะเฮ้ยเหียงกรอบ
อ่า
อือหือ
นั่นกรอบกรึบเลย
กรอบกรึบบอกเลยว่าทีเด็ด เมนูต่อไปนะครับ เรามาเจอกับราบคั่ว
ลาบหมู
ราบหมูราบหมูคั่วราบหมูคั่วไอ้เฮียลองชิมดิเป็นไงเฮียรสชาติอืม
อันนั้นอะไรอ่ะ
โอเคนะ ตัวเนื้อหมูนุ่มนุ่มเฮียว่าผ่านเฮียว่าได้ได้ได้เมนูต่อไปนะครับ
หมดแล้วยังไม่มาส่ง
สามชั้นทอดน้ำปลาเขาจะเสิร์ฟเครื่องเคียงก็คือมีกะปิ
ครับ
อ่า แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่ว
อ่า
แล้วก็มีผักผักทอด
ผักนี้ผักนี่ผักนี้เผาเลยนะ
เผานะไม่ใช่พริกเผานะ อันนี้ผักเผาผักเผา
ผักเผา
มีรากผักชี เดี๋ยวอาเฮียเฮียลองชิมหน่อยอ่ะ
อืมก็ปีแบบนี้ไม่เคยกินอ่ะ
อ๋อน้ำพริกกะปิแมงดาคั่ว
ขอ
เรามาดูผักกัน มันเผาได้ขนาดนี้เรากินได้โอ้ยนี่อะไรพี่ป๋อง
เมนูต่อโอ้ยเขาบอกว่าเป็น pork shoulder ก็คือหมูปิ้งแหละ หมูนุ่ม
ตั้งแต่เกิดมาแม่งแดกหมูปิ้งเจ้านี้แม่งอร่อยสุด
น้ำจิ้มเขาดีไงเพราะว่ามัน
หมูปิ้งที่มีคุณภาพต้องอย่างนี้
มันมีรสเปรี้ยวด้วย เขาใช้หมูดีเขาใช้ส่วน shoulder
เออ
shoulder pork ลิ้นวัว dry aged ลิ้นซึ่งคุณภาพดีมาก แต่เนื่องจากเฮียไม่กินเนื้อ ก็ขอผ่านนะ ขอไม่ test
เอ้ยผมไม่กินเนื้อครับ
เรายกเมนูให้
อ่า
เป็นไรนะเป็นไรนะเป็นไรนะเผ็ดๆหน่อย
ตากล้องชิมครับ
นุ่มมาก
อ๋อเหรอ มันจะเผ็ดๆอ่ะ
อ่ะใครกินเนื้อวัวจัดเลยครับ
กรอบ
เมนูต่อไปฮะส้มตำไก่ย่างเดี๋ยวชิมนะเฮียชิมดิ
กินด้วย ต้องตัดทำไมแล้ว มันก็คือไก่แต่ว่ามันขั้นด้วยไอ้เนี่ยมะละกอเป็นแผ่น
นะแล้วมีกระถินด้วยกระถินพริก
ต้มตำจริง
เมนูต่อไปฮอทดอกไส้อั่วหรือชาติน้อยเฮีย
เออว่ะ
อีสานผสมอเมริกาไอเฮียชิมแหละผมกินเยอะแล้ววันนี้แล้วผมต้องเหลือไว้กินกับเด็กอีก
ท่อนนี้อย่าตัดนะ
เฉาโชเฉาโช
โอ้โห
โหลถ้วยอ่ะ
ฮอทดอก
ไส้อั่วทอดดอก
ไส้อั่วฮอทดอก
เป็นไงเฮีย
เฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยอร่อยอร่อยนี่อร่อยเฮ้ย
อ่ะ อ่า นี่คืออะไรครับเฮีย
อันนี้คือ
มินิโทมาฮอค
มินิโทมาฮอก
ห้าร้อยกรัม
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่ามันจะจัดจานแบบว่าดูเด็ดมีข้าวคั่วมีพริกป่น
เออ มีพริกป่น มีหอมซอย
มี อ่าหอมซอยผักชีฝรั่ง
อ่าเป็นยังไงน้ำตก
นี่คือเป็นลาบเลยตรงนี้คือแจ่ว
อ่า
อ่า คือแจ่วคือปรุงได้หมด
แล้วเวลากินเราต้องเอาเครื่องปรุงเนี้ยไปใส่บนหน้าโรยหน้าป่ะ หรือว่าเอาตัวเนี้ยมาคลุกกับตรงนี้
คือจริง ๆ มันคือจริง ๆ กินได้หมดครับ ยกมาปนกันก็ได้ แต่ว่าจริง ๆเขาไม่คลุกกันหมดเพราะว่ามันจะเสียคุณภาพ
อ๋อ อ๋อ โอเค
ไม่กินเนื้อนะครับ
ครับผม
แต่ผมไม่กินเนื้อ ผมขออนุญาตส่งให้ตากล้องนะฮะตากล้องน้ำตาจะไหลแล้ว
เออนะครับ
เป็นไงครับตากล้อง นุ่มดิ ไข่กระดูกเฮีย
ใช่
เราก็มีตัวกระดูกแล้วก็มีไข่กระดูกอยู่ล่าง
แล้วนี่ไอ้เม็ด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 นี่คืออะไร
อีมอน
คีมอน
หน้าตาคล้ายๆคาเวียร์นะ
เอ อ
ถ้างั้นก็ส่งหน้าที่นี้ให้แก่ตากล้องอีก
เอ
มา
แล้ว
อเขาต้องเอาล่างๆลึกๆเด้ลึกๆเป็นไข่ไงให้คลุกเป็นไงตากล้อง
แปลกๆดิ
มานี่เจ้าของร้านพาดู present มากตำหลวงพระบางที่เป็น signature ของหลวงพระบางคือเขาจะหั่นมะละกอเป็นแว่นๆอย่างนี้ ไม่ใช่เส้นเล็กๆเหมือนเมืองไทย อืม
เฮ้ยปกติไม่เคยกินปลาร้านะ แต่ว่าปลาร้า
น้ำปลาร้าดีมาก น้ำปลาร้าดีมาก แล้วก็รสชาติไม่เผ็ดไป แต่ว่าสามารถสั่งเผ็ดเผ็ดได้ใช่ไหมว่าเราจะเอาระดับไหนรสชาติดีรสชาติดี
อืม อืม
เป็นเมนูที่มาร้านนี้แล้วร้านมหาเศรษฐ์ควรจะสั่งนะครับ ผมบอกเลยว่าควรจะสั่ง
ใช่ครับ
มาเฮียครับ เรามาพบของหวานของร้านร้อยมหาเศรษฐ์กัน
โอ้โห นี่มันเยอะอีกเลย
มาแล้ว
อ่า
มีหกอย่างนะ
เรียง
อันนี้มาสาม
อันนี้มาสาม
แต่ตอนนี้มีสาม
อย่างก่อน
อ่า
จานแรกเลย จานแรกเลย
เอามาแล้วมาแล้วเอามามามา
ลอดช่อง ลอดช่องอ่าทางเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยเป็นลอดช่องวัดเจแต่ทางร้านอะทำมา present ในรูปแบบที่แตกต่าง โดยการทำเอาน้ำกะทิมาทำเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะรสชาติก็จะอีกแบบหนึ่ง
แบบนี้คือ
เพจสามแบบอะไรอย่างนี้
มีเมอแรง
อ่า แล้วก็อันนี้เป็น
โอ้โห
อ่านี่อันนี้อันนี้
สับปะรดเชอร์เบตสับปะรดเชอร์เบตสับปะรดเชอร์เบตอ่า
อ่าเอาเรื่องอยู่
ส่วนอันนี้เป็นไอติมกะทิ
อันนี้ไร้กาจมาก
โรยด้วยไข่เค็มเฮ้ยไข่แดงเออไข่แดงไข่แดงไข่แดง
ไข่เค็มไข่แดงไข่แดง
อ่า
อันนี้เหมือนกล้วยเชื่อม
ชื่อกล้วยกล้วย
ชื่อเมนูกล้วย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 
แล้วนี่ แล้วอันนี้เหมือนอะไรอ่ะอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
กล้วย
สวยทุกจาน
อันนี้คือมะม่วงมะม่วงน้ำปลาหวาน
มะม่วงน้ำปลาหวาน
เอ้ย จริงเหรอ
อ้าว อย่างนี้เรา
ไอ้ดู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 
เอ้ยเจ๋งเจ๋ง
ไอ้ป๋อง
ร่างอ่ะ
เราจะแกล้งคนเราจะชิมนานๆให้คนไม่ได้กิน มา
มา
เราชิมก่อน
เอารสช่องวัดเจก่อน
เออ
ครับผม
ไอ้เพจสามอันนี้มันคืออะไรครับเจ้าของร้าน
เป็นเมอแรงสามชนิดค่ะ เมอแรงควันเทียน ควันเทียนแบบโบราณที่ต้องไปกินกับควันเทียน
อา
อีกอันหนึงเป็นเมอ่แรงมะพร้าวแล้วก็อันเขียวๆคือเมอแรงใบเตย
อ่า อ๋อ มีใบเตย มีมะพร้าวแล้วมีอันหนึ่งชื่ออะไรนะ
ควันเทียน
คอนเทียน
นะคะพอเปิดออกมาปุ๊บ
เดี๋ยวเรา เปิดมาแรงเปิดมาแรงดูเราก็เห็นว่าลอดช่องวัดเจนี
มาเลย
โอ
มันจะเป็น
่
้
layer ระหว่างลอดช่องกับน้ำกะทิกรานิต้า
เออ
คือเราทำให้
อุ้ยน่ากิน
เออ
มันแข็งแล้วเราก็ขูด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 มา
มาก น่ากินมาก
มาเฮียเรามาชิมกันดีกว่า
แต่กินน่ะแนะนำให้กินแบบให้คลุกคลุกก่อนเพราะว่าไม่งั้นมันจะ
คลุกหมดเลยเหรอ
ตัวลอดช่องมันจะจืด
ขอต้องคลุกต้องคลุก
ตัวไอ
ต้องสุกสับสับด้วยป่ะ
เออ
อ่ะ
มาเฮียมานี่ผมชิมละนี่หนึ่งก้อน นี่ครับซองวัดเจดของทางร้อยมหาเศรษฐ์ซึ่ง proud to present มาก
แล้วก็ตามด้วยเมอร์แรง
อืม
มันจะมีอันนึงกลิ่นเหมือนขนมผิง
เนี่ยขนมผิงรสชาติเป็นไงเฮีย
เขาช่องวัดเจ็บมันก็อร่อยอยู่แล้วอะ
เออ
มาเจอกับไอ้เมอแรงไงมัน
เข้าไหมเข้าไหม
ต้องมากินน่ะ ต้องมากิน ไม่เคยกินในชีวิต
ยอมรับเลยว่าต้องมากิน
ต้องมากินครับ
ต้องมาลองคือถ้าชอบสายของหวาน
อืม อืม
มาลองเลย รับรองมึงไม่ผิดหวังแน่นอนการันตีไม่อร่อยเอาตีนมาเหยียบหน้าเฮียไป้าจานต่อไปเฮียสับปะรดเชอร์เบตสับปะรดเชอร์เบตไอติม
สำคัญมาก
ไหนมาดูหน้าตาก่อน
นี่
อันนี้ดอกอะไร
ดอกแดง อ่ะเฮียมากัน
มา อันนี้กระถินใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ใบชะมวงค่ะ
อ๋อรูปไปใช่ไหม
สับปะรดมันจะมีความหวานของมันแล้วใบชะมวงจะมีความเปรี้ยวมันจะอมเปรี้ยวอมหวาน
อืม เราต้องกินพอไม่ชั่วโมงนี้
อืมเสียงสวยเสียงสวย
ไอติมแม่งได้มาก
โดน
โดน แล้วกินกับ
เนื้อสัมผัสแม่งสุดยอด
ใช่แล้วกินกับใบชะมวงนะแม่งข้าวเปรี้ยว
เฮ้ยส่งมาฝั่งนู้นบ้างอีกนะ
ปนหวานกลมกล่อม
อืม
ได้เลย
เอาเลยมะนาวอ่ะ
ได้เลย บอกว่าได้เลย
ไปไปยานไม่ถามแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกว่าอันไหนดีสุด
อ่านี่เลยนี่เลยโรยด้วยไข่แดง
อันนี้คือ
อันนี้คือขนมปังนะ ข้างล่างอะ
อันเนี้ยด้วยความที่เราชอบไอติมไผ่ทองมาก เราก็เลยทำไอติมไผ่ทองที่มันแบบ
อ่าฮะ อันนี้คือไผ่ทองที่ทางร้านทำเองบ้านหรือว่าสั่งมาอ๋อ
ทำเองทำเอง
โอเค
ข้างล่างก็จะเป็นขนมปังบริออส แล้วก็จะมีเอ่อข้าวเหนียวมูนอยู่ข้างล่าง แล้วก็เรียกว่าอะไรวะ pumpkin
เอาเลย
เออ
ลุยเลยดีกว่า
ฟักทองเชื่อม ส่วนข้างบนเป็นไข่แดงดองค่ะ
อ๋อ ไข่แดงดอง
ขูดลงมาเพิ่มเพิ่มความมัน
ดองด้วย
ไอติมไอติมอร่อยอยู่แล้ว
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
ข้าวไข่แดงแล้วข้าวมีข้าวเหนียวมูนอยู่ข้างล่างเดี๋ยวขอแดกข้าวเหนียวมูนขอแดกข้าวเหนียวมูน
ไอติมจะละลายแล้วขอบอก
นี่นะข้าวเหนียวไอติม
เฮ้ย อร่อย อร่อย คือเป็นไอติมที่ประหลาดประหลาดอะแต่ว่าอร่อย
feel ได้เหมือน
เนอะ
image เหมือนไอติมไผ่ทองอะเฮีย
อ่า น้ำเหรอ อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า
อร่อยกว่า
วัตถุดิบ
มันมันตรงไอ้นี่แหละ
แม่งไม่ใช่ วัตถุดิบแม่งคือของดีกว่าไผ่ทองเยอะ
ถูกต้อง
บอกเลย
อ่าไปเมนูต่อไป
ต้องมาลองต้องมาลอง
ต้องไปลอง
กล้วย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 นี่
เอากล้วย
บอกเลยว่ากล้วยกล้วย
อันนี้คือ อันนี้คือ
อันนี้มีที่มาคือว่าร้านของเราอ่ะใช้คอนเซ็ปต์ root to fruit and nose to tail root to fruit เธอเราอยากใช้ทุกอย่างทุกส่วนไม่ให้มี waste เราก็เลยเอากล้วยทั้งต้นน่ะมาทำจะประกอบด้วยหยวกกล้วยเอาไปบวชชี
อืม อ่าฮะ อันนี้คือหยวกกล้วย
ไม่ใช่อันขาวๆ
อ๋อนี่นี่หยวกกล้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหยวกกล้วย
อันเออเอาหยวกกล้วยไปบวชชีในน้ำบวชชีอันนี้
อ่
อืม
นะคะส่วนกล้วยดิบเอาไปทำกล้วยฉาบกับไอ
า อันนี้
อ่าฮะแล้วก็กล้วยแล้วก็กล้วยย่าง
อ่า
อ่า น้ำนี่คืออะไรครับ
น้ำกล้วยบวชชีซึ่งเอ่อบางคนเขาจะมาราดหมดเลย
น้ำกล้วยซี
แล้วน้ำซอสเนี่ยฮะ
อืม
คาราเมลค่ะ
อ๋อแล้วไอ้
เหมือนกล้วยย่างตามไอ้ข้างถนนที่เป็นกล้วยแล้วก็มีน้ำ
อ่าที่มันเหมือนกล้วยปิ้งแล้วก็ทาแล้วไอติมนี่คือไอติมกล้วยป่ะ
เออ ไอติมไข่เออไม่ใช่ไอติมข้าวคั่ว
เอาไอติมข้าวคั่ว
แล้วอย่างนี้เราจะกินยังไง ต้องเอาอะไรราดก่อน
เอาน้ำราดก่อน
เออ
ราดอะไร
นี่ไงราดกล้วยไง
รสน้ำสั่งมาเลยโอเค
มาเฮีย เราไอติมก่อนหนึ่งจึ๊ก แล้วก็กินกับกล้วยนี่ไงไงไง
ไอติมกำลังจะละลายแล้ว ขอบอกตากล้องด้วย
แล้วก็เอากล้วยเนี่ยเฮีย
กินทั้งชิ้น
กินของหวานเลย
เฮ้ย ดีว่ะ
ชื่นใจ
กล้วยกับคาราเมล มันเข้ากันเข้ากันจริงๆเลย
อร่อยฮะไอ้เหี้ยอร่อยว่ะ
อร่อย
ไอติมเข้ากับกล้วย กล้วยปิ้ง กล้วยขาบคาราเมลแล้วก็น้ำกล้วยบวชชี
เข้า เข้ากับคาราเมลเข้ากันเลย เข้า
แม่มึงไม่เคยแดกกล้วยแบบนี้ที่ไหนแน่นอน
มาส่งมา
เสียงดังเลยว่ะ
ใช
ชิมเลย
่
โอ้มะม่วงน้ำปลาหวาน
มะม่วงน้ำปลาหวาน
นี่ให้ดูก่อน
ส่วน
อันนี้น่าจะเป็นน้ำปลาใช่ไหมน้ำปลาหวานใช่ไหม
มานี่มาขอชิมเลย
เราเอามะม่วงไปทำเป็นเชอร์เบต
อันนี้มาแล้วกินยาทีเดียว
อืม อันนี้คือไอติมมะม่วงเชอร์เบตอ่า
ใช่ ส่วนไอ้สีน้ำตาลคือน้ำปลาหวานบิกบริโท
นี่คือน้ำปลาหวาน
อ่าฮะ
นี่น้ำปลาหวาน แล้วฝั่งนี้ครับ
ก็เมอแรงพริก
มะแรงพริก
ส่วนไอ้กลมๆนั่นคือมัชเมลโล่พริกกับเกลือค่ะ
อ๋อ
อันนี้ใช่ไหมมัชโลบีกับ
ใช่
มาเฮีย ลอง
กิน
กินมะม่วงก่อน
มะม่วงกับน้ำปลาหวานมันจะเหมือนกินมะม่วง
ของหวานดีว่ะ
อ้าว
น้ำปลาหวานเลย
งั้นก็ต่อต่อให้แตกเลย
หล่นแล้ว
เลย
มันเอาลุ้นมากอ่ะ
ไม่ลุ้นว่าเฮียจะทำหล่นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร
มึงนะบอกมึงเร็วๆ มันจะละลาย
ดูดูดูได้ดูได้แถวนี้ต้องการนะ
เฮ้ย ของหวานดีอ่ะ
นี่นะ มาเซโล ไอติมมะม่วงเชอร์เบตแล้วก็น้ำปลาหวาน
เฮ้ย เหมือนจริง
เย็ดให้
เออ
เฮ้ยตาดีดีกูบอกเลยว่าดี
เฮ้ยมะม่วงน้ำปลาหวานจริงอ่ะ
เนี่ย
แล้วแบบ เป็นที่แบบว่า texture ที่มันแบบไม่เคยสัมผัสเอาก็ปิดรายการเลยแล้วกัน แต่ตอนนี้เราขอปิดรายการเลย ตอนนี้ชุลมุนมากเลยโพสต์โพสต์พลาดไปโคตรชุลมุนตอนนี้กินกันชิบหายไป
แม่กูอึ้งว่ะเฮีย
เออเนอะมันทำได้
คือแม่งแบบ
เนี่ย
ทำได้ออกมาเหมือนกินน้ำปลาหวานแบบมะม่วงจิ้มเข้าไปในน้ำปลาหวานอ่ะ แต่นี่คือไอติมอ่ะเฮีย
อืม
ติมแล้วก็กินกับแทนน้ำปลาหวานอันเนี้ย
อืม
แต่แม่แม่งทึ่งว่ะ
มีอีกหนึ่งเมนูนะ
บอกเลยต้องมาลอง
คั่ว
ต้องมาลองครับ ต้องมาลองครับเพื่อนๆคือต้องมาลอง
เออที่กินกับคาราเมลอร่อย
มาเมนูสุดท้ายของรับของหวานเฮีย
เออ
White Strawberry Cheesecake เนี่ยเฮียสตรอเบอรี่ก่อนเลยเนี่ยนี่ดูเนื้อ texture ของชีสเค้กนะครับ
White chocolate
White Chocolate แล้วก็มีสตรอเบอรี่
โอ้ลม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 
ล่มล่มล่มนี่นะครับหนึ่งคำเต็มเต็มๆกูได้ดอกอัญชันด้วยโอเค
เฮ้ย อร่อยอร่อยสุดที่กินวันนี้แล้ว ทุกคนไม่ต้องกินนะ กูแดกคนเดียว
อร่อยมาก
อร่อยจริง
อร่อยมาก เนื้อแน่น
สุดยอด
ตัว white choc ตัวชีสเค้กคือแน่นมาก
แน่น
แล้วก็มีรสเปรี้ยวของสตรอเบอรี่
ขาวเลยนะ
ขาวเนียนนวล
ขาว อืม
จับใจ บอกเลยว่านอกจากของคาวอร่อยแล้ว ร้านนี้ของหวานทั้งหกเมนูถ้า
อร่อย
ถ้ามึงแดกไหว บอกเลยว่าหกเมนูมึงต้องสั่ง มึงไม่สั่งถือว่ามึงมาไม่ถึงมหาเศรษฐ์บอกเลย นะ ทุกอย่างเมนูที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน
กินเรียบ
บอกเลยว่ารสชาติแม่งเจ๋งมาก
ใช่ อร่อยด้วยครับ
นะ ต้องฝากเพื่อนๆติดตามจะจองโต๊ะที่ร้านนี้เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ แล้วก็ติดตามทางเพจ
ใช่
Facebook IG ของทางร้านด้วย 100มหาเศรษฐ์
ใช่ 100มหาเศรษฐ์อาหารอร่อยมาก
ยังไงก็ เนอะเฮียเนอะ
อาหารไทยๆ รสชาติจัดจ้านก็ดี
ใช่เป็นฟิวชั่นอีสานเป็นบางตัว
ใช่ครับใช่
แล้วก็เป็น Farm to Table ด้วยสุขภาพไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางราคาไม่ได้แพง ราคารับได้กับรสชาติที่ได้มา
ใช่บรรยากาศดี
ถือว่าเฮียให้ผ่าน
ให้ผ่านครับ
ให้ผ่านนะเฮียนะ
อ่าเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
ตามเพจด้วย นะ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวถามเจ้าของเลย ถ้าคนดูรายการนี้แล้วเกิดอยากมาแล้ว อยากอยากมาดูรายการนี้แล้วกดหรือคอมเมนต์มารายการนี้ อยากมาลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีลดด้วย ตอบอย่างเร็วอ่ะไม่ลด โอเค งั้น งั้น งั้นไอ้เดี๋ยวนี้ตัดตัดทิ้ง เออ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Dreamteamreview ด้วยนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็เข้าไปกับกด subscribe
อะไรกระดิ่งด้วย กระดิ่งนี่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 อ่า
ติ๊งนิ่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 ง YouTube แล้วก็คลิปหน้า ถ้าอยากให้เฮียไปที่ไหน รีวิวร้านไหนเฮียป๋องไอหูพร้อมจัดคอมเมนต์มาใต้คลิป
อืม ได้เลย โอเค
นะ แล้วเดี๋ยวเฮียสองคนจัดให้
โอเคสำหรับวันนี้
ยังไงพบกัน
ขอไปก่อนนะ
คลิปหน้า เราสองคนจะไปป่วนที่ไหน
เดี๋ยวดูท่าทางเราสองคนน่าจะเละอะ
เอ้ยแน่นอนหลังจากนี้เราทำงานเสร็จแล้ว
อ้าวงั้นเราไปเลยดีกว่า
ไปละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ